สวัสดีค่ะพี่น้อง อีสานสะออนมื้อนี้พา <laughs> มาหาเห็ดผึ่งขมค่ะพี่น้อง ได้มาข่อยเห็นที่สามขา <laughs> โอ้ยปวดขา ยังบ่เศร้าอยู่เนาะค่ะเนาะป้าติลูกหวกไหมคุณอะหวกน้ำหนองน้ำไปนะมึงเนาะโอ้ยจะน้ำแห้งปลาเด้ อัน ที่อีสานกับอันอีหยังก่ออีสานมันเกิดคนผู้งัวไปแล้วว่าซั่นพากันไปแล้วอีสานมาเกิดคนผู้งัวกับที่อีสานเขาพากันไปคนละกระตาสองกระตาแล้วคอยหากะสิมาพี่น้องเอ้ยมันเลาะน้ำกันค่ะคุณน่ะโอ้ยเขาจะตัดขาเบิดเลยน้ำมันนี่เฮ้ยไปพี่น้องเลาะเบิ่งสิได้บ่มาปลานี่แหละค่ะปลาที่หาปีกายเนาะค่ะเนาะมาเลาะเบิ่งค่ะโอ้เนื่องจากมีห้างมดแดงนี่เองเขาจึงบ่เอาดอกนี่ไหมนั่นมีห้างมดแดงเขาเรียกว่าเอาไม่ท่าเขาก็ใส่ไม้นี่แหละค่ะพี่น้องไม่งามน้องอันไม่งามน้องอันไปค่ะบัดนี้ต่อค่ะเด้เขาก็บ่เอาเลือกดอกดอกนะพี่น้องเด้เขาส่งจงให้ข่อยแน่ละอันเดี๋ยวพี่น้องรอดใส่หูใส่ตาเขาได้ละอ้าคือพี่จะดอกไงได้ดอกไงแล้วมือหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่เด็ดอกไงเติบแล้วนี่เด็โอ้ยหมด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 ทางนั้นบินเขาหมวกเลยโอ้ใต้เขาหมวกมันใส่ตาซะเนาะเออโอ้ยมันได้กัดคอมดแดงหลายเอ้ยเฮ็ดอันจะเป็นเหี่ยวขึ้นจังไดวะขายจากเป็นเปล่าจังไดหาอยู่เลาะๆนี่ละพี่น้องเขาว่าเอาเวิร์ดทุกดอกดอกนี่ดิเอ้ามีดคนเดียวสันเอ้าเขาไปลงที่มีดใช่สัโอ้ยนี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยลงที่มีดเป็นสิได้กันตัดขาบางมีดไว้ก็ลืมเลยเด้เขาเจ้าหาเฮ็ดเฮียก็ย้อนอันจังซี่แหละค่ะเออหมดหลายยิงจากมดกันบัดนี้มดแดงสุ่มเป็นสายอยู่นี่ดิพี่น้องงามเลยนี่เขาก็บ่เอาเบิดได้ล่ะนี่ ปืดพี่ไปน้ำหยานี่แล้ว นี่ค่ะ ดูดะ โอ้ดอกดำอุบทุ่ม ขากระซิบว่าท่านได้ตัดละขาตัดแต่กระซิบลืมมีดซะ เขาว่าขาเจ็บกับพะแยกพะแยกมาเนาะเขาว่า <laughs> เอาไอ้ข่อย เพราะว่าจังได้พี่น้องก็ถามมือนี้มาโดนแล้ว ถามมือนี้มาโดนแล้วมาหาเห็ดนี่ โอ้ยวันที่รอคอยนะพี่น้องเนาะมาจอดบางหลายมือว่าแห้งเลย ว่าถ่าให้เห็ดไง นี่พี่น้องมันนี่จุ่มนี่โอ้ จุ่มนี่ก็ได้เด็เห็นปะคะ โอ้ยนี่เด้ แสงเนาะแดดเนาะ พูดอะป้าดที่ขาเป็นขา งามก็งาม แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อไม่ได้ตัดขาเด้อตอนนี้เด้อ เอาแบบนี้ซะก่อนนะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะช่วงนี้ นั่งไม่ได้ค่ะหัวเข่าขายังไม่ได้เศร้าอยู่ค่ะ ยังเจ็บอยู่ นี่เด้นี่เด้มันดอกเห็ดตัวนี้ เขาก็คือเหยียบ ถมที่สนะ เด้ เห็นเนาะ ไม่คนละเคลียร์นี่ เคลียร์เบิ้งคนเดียว นี่ได้อล่ะ เอาเก็บเดี๋ยวนี้ก็ได้หลายเติบเลยล่ะ พี่น้องเก็บดอกไงมันก็ได้เร็วเนาะ นี่คอยนั่งเลยวันนี้พี่น้อง คอยสินั่งตัด ขาเฮ็ดงามๆจะเบิ่งบ่งามบ่ สวยๆงามๆสวยๆงามๆห่อนก็จะได้นั่ง นี่ค่ะ โอ้มดมด นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่ง นี่ มันเพิ่งไปจุ่มหนึ่งแล้วนี่ ใต้นี่ก็จุ่มหนึ่งแล้วนี่เห็นปะ เฮ็ดตัวนี้ โอ้ย ตั้งโทรศัพท์ก็ตั้งแบบ ขาบ่นั่นปานใด ขาน้อยพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะขาน้อยๆเรียวๆสินะ ขาน้อยเรียวแบบนี้ นี่ ขาเขาจะเป็นซี่ แล้วดอกเขาก็พอดีนะคะ เป็นก้อน นี่เลยเนาะ อุ้ย มันบ่คือเห็ดอัน ยูคาอันนี้มันบ่คืออยู่น้ำปลากระถินเนาะค่ะเนาะ น้ำกระถินเทพาเนี่ยโอ้ยดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย งาม ต้องเปิดหากัน นี่ เด็กพี่น้องงามงาม เดี๋ยวก็จะดูหกแน่ก็ เพราะว่าเขาเอาหญ้ามาหว่าน เอาหญ้ามาหว่านให้งัวกิน เขาปลูกหญ้าให้งัวแต่ว่า ปลูกอยู่น้ำแซมกับต้นยูคาเนาะเห็ดก็เลยออก นี่เด้ ดูดิ ดูเงาอันนี้ ก็มีนี่ นี่ปลายไม้ร่มมาก็มีนี่ เดี๋ยว ฉันจะเจ้าเบิ้งนี่ เสร็จละ นี่ดิ น้อยก็มีอันน้อยก็มีอยู่ซะน้อยก็มีอยู่ซะ นี่ โอ้ยพี่น้องไอ้เจ้ามัน งามหลายพะนะ หายไปด้วยค่ะ คุณข้างในก็มี เด็กกำลังเกิดก็มี โอ้ยถึงไม้กระเท้าข่อยหัวหักฟาดหัวหักซะมัน ก็แล้วสิเปิดหา หัวหักเลย หัวรุดเลย เสียดายจัง ไม่สีถึงแล้วค่ะเนาะมาเปิดหา เด้ งามๆเลยค่ะ สวยๆอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บ แล้วเขาก็ตัดขาไปน้ำอยู่ค่ะไป พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเราว่าไงเนี่ย พุ่นงามแท้ พี่น้องอ่อนซ้อนหลายค่ะ มึงดูพุ่นน่ะ นี่นี่ก้อนที่ไถน้ำเนี่ย กระทั่งขึ้น ก้อนที่ไถเนี่ย โอ้นี่นี่ สองสามดอก อ้าวรถทำ เนี่ย นี่พี่น้อง เห็ดตัวนี้ เห็ดทั้งนั้นตัวนี้ โอ้ ข้อยก็บ่ได้เบิ่งกล้อง <laughs> ข้อยก็ทราบแต่เห็ด เดี๋ยวสิตัดขา โอ้ งามๆเลยค่ะ ถ้าตัดขาสิผัดซ่าเนาะพี่น้อง ซ่าเวลามันผัดไปเร็ว เฮ็ดได้เฮ็ดหน่อยจังซี้นะ ก็เลยว่าสิอัน นี่ เห็นบ่ค่ะ งามๆเลย พุ้นน่ะ กำลังสิขึ้น โอ้ย หักซ้ำ เสียดายเด้ อุ้ย ไม่บ่เอาแล้วเขาเนาะ เอาแต่ดอกที่มันสีใหญ่ๆนะ พอดีกินนะ เบิ่งนะพี่น้อง ของเฮานี่ไหม งามบ่จ้ะว่า ฟุกมาพ่อ <laughs> ฟุกมาพ่อเป็นเหี่ยว เนี่ย โอ้ย หมดก็ได้ คุณน่ะ คันดอกบานคือสินั่นเนาะ มันบักหลายดอกไหม ถ้าดอกขบานนะ โอ้ แดดแฮงพี่น้อง หลังเขาอยากแตกเลยเด้นี่ เห็นบ่ หลังเขาอยากแตกเลยเด้ นี่ แดด อุ๊ งามเลยค่ะ เดี๋ยวข้อยเก็บแล้วข้อยก็สิอันตัดขาเนาะค่ะพี่น้อง เว้าหลายเทื่อแล้วล่ะ อย่าพี่น้องเบื่อแล้วล่ะ ค่ำนี้ก็ได้ แล้วก็ตัดเก็บเห็ดบ่ได้อันนั้น ข้อยก็บ่คักปานใดนะ บ่คักใจเจ้าของค่ะ มึงดู หกพร้อมนะพี่น้อง ป้าก็ได้ มองหกก็หก นี่พี่น้อง นี่ข้างในปลูกไว้นี่ ป้าดดิ จะเบิ่งได้พุ่นนะ งามแต่ เดี๋ยวสิพาตัดขาแบบนี้ พาพี่น้องตัดขาเห็ดอยู่เด้อค่ะ พุ่น เด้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  มันให้พี่น้องคนเราบ่เห็นสองดอกสามดอกนี่ไหม สี่ดอกห้าดอกพุ่นนะ ป้าตาเขาบ่เห็นนะ เขาต้องไปดูได้ บ่เห็นเห็ดไว้ไหม เฉพาะเขาเจ้าว่าอัน ว่าไอ้ต้นอันนี้ไหมขออนุญาตต้นนี้มันเคยมีป่ง หาไปหาไปหาไป เขาก็มาหาอยู่เยอะนี่ก็ได้ เฮ็ดตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาได้ ไป โอ้ย ใจงามใหม่เนาะ โอ้มีคนมา พาแล้วตัวกัน ว่าอันเฮ็ดมันเป็นสีแตกๆสีไม้เตะใช่ปะวะ ดูดิ ซ้ำนี่มันถือว่านั่นแล้วเนี่ยเฮ็ดนี่ พอดีแล้ว นะพี่น้องเฮ็ด เข้าบ่ได้ข้อมูลเข้าบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องอันมาสิพาให้น้องอันมาเก็บมังนี่ เฮ็ดอยู่ค่าขายยาวๆสิพี่น้อง ไปซ้ำนี่นะคะพี่น้องเฮ็ดกันเลย เมื่อยแดดแห้งหลายให้เจ็บขาพร้อมค่ะ อันนี้ก็คือห้อยซ้ำขาข่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ก็ข่อยว่า ได้แค่นี้แหละค่ะข่อยสิตัดขาแล้วค่ะ นั่งตัดขาอยู่เถียงเนาะค่ะเนาะ จะได้เหยียบแข้งเหยียบขาแม่สินะ นี่ เวลาเติบค่ะ ดอกพอดีเลยค่ะ จังสิเนาะ งามๆ พี่น้องตัดขาเขาเด้อ โอ้ย ตัด อันเก็บเห็ดบ่ได้ขี้ได้เป็นจักเทื่อ บ่ได้ตัดขาบ่คักปานใดค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจค่ะ